หากหรือหมายตัวอ้ายเจ้าหมายเอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา ต้องพาให้เฮาโอ้ยมักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย เจ้าหน้าที่กุสุมาลองเพลงมักเบาดุนนอก โอ้ย อ่อนดิ เอาสำนี40 ปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลา
เอาตัวนี้
ถึงใจคักมักสาวเท่า
ฮะ เอาตัวนี้
น้องบอกให้เอาแล้ว
เอา
หากหรือหมายตัวอ้ายเจ้าหมายเอาคงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า
สรุ ปลูกพี่ตัดสินใจหรือลูกน้องตัดสินใจ ลูกน้อง
โอวาสนา
มันบอกถ้าไม่เอามันไม่มา
อ๋อ
ต้องพาให้เฮาไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตา
ตีสดแล้วพี่ตีสบายเลย จบ
มันบอกว่าถ้าไม่เอาตัวนี้มันไม่มาขายด้วย
ย
เอาละ หนึ่งเดียวในระบบหนังกลางแปลงต้องร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ
หวานไอดินยา
รีวิวจริงสถานที่จริงบนจอจริงนะครับให้หน่วยหนังได้มั่นใจในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์นะครับเอาไปฉายหนังเพื่อรับใช้ท่านเจ้าภาพนะครับ
จื้อได้บ่
ลงทุนทั้งทีลงทุนกับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับคำแนะนำดีๆเทคนิคการฉายดีๆให้ท่านนะครับ
กับ ไอ้หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า
จบ
น้องเป็นช่างฟ้า
ในที่เดียวต้องร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ
หรือมาภูเขา
กับ Panasonic นะครับตัวนี้
ลมเอา
8,000 ลูเมนนะครับ
ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป
เป็น Full HD ค่า contrast นะครับ
เดี๋ยวอยู่
3 ล้านต่อ 1 นะครับ
ทวิน หลอกให้ไอ้คิดว่ายุพินมีใจ
จบแน่นอนครับ
และตัวไม่มองดูเงา หายเจ้าฟ้ามาของได้
เจ็บคอแล้วครับผม
ดินเป้าเอาใจ
สีสันสวยงามมากๆนะครับ
สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความมักสิแนวดินมาต่ำมีกับอยู่แล้วแนวป่าอยู่สูงหมายสิโมงละดึงเพื่อนมา
ขอจบการรีวิวนะครับ Panasonic
วันปันดาเสี่ยวมาใดอันก็ไอคือดินมันตาน้ำเป็นป่าหาต่างกัน
8,000 ลูเมนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมคลิปหน้าจากทางร้านได้เลยนะครับ
น้ำวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศศักดินา